ครับสวัสดีพี่เคิร์กนะครับ
ครับ สวัสดีครับเฮียชวลิตครับ ผมได้รับลูกชายคนใหม่แล้วครับขอบคุณมากครับเฮีย
อ๋อ โอเค
ถึงอุดรแล้ว
ดูได้แล้วนะ
จะดูแลรักษาให้ดีครับ
โอเคขอบคุณครับเอ่อพี่พี่เคิร์กสวัสสวัสดีพี่เคิร์กอีกรอบนะครับเอ่อวันนี้นะได้นำรถ เอ่อ Toyota Sport Rider ใช่ไหม
ครับ
เอ่อคันนี้มาส่งมาส่งให้ถึงมือพี่เคิร์กที่จังหวัดอุดรเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะที่ เอ่อ ราชพฤกษ์กับเอ่อที่ราชพฤกษ์นะมาถึงที่จังหวัดอุดรนะครับเอ่ออยากสอบถามพี่พี่เคิร์กหน่อยครับพี่เคิร์กเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับคันนี้ไปไปเจอมายังไงครับซื้อยังไง
เจอตั้งแต่เฮียตั้งไว้ในราคาสามแสนตอนนั้นก็ไม่ซื้อว่ามันยังแพง
โอ้ครับ ครับ
ทีนี้ ลูกน้องเฮียคนหนึ่งอ่ะ มาบอกว่าโละลดเจ็ดหมื่น ตื่นเช้าขึ้นมาเอาเลย
โอ้เอาเลย
โทรไปหาเฮีย เมียบอกเอ้ยใจเย็นๆสิให้คิดก่อน
คิดก่อนนะ
เฮียก็ add ไลน์มาเฮียก็เข้าห้องน้ำผมก็อยู่ในห้องนอนถอดเสื้อใส่กันเลย
อ๋อ
ครับก็เลย ซื้อซื้อแบบไม่ได้ดูรถเลยนะครั้งแรกในชีวิต
อ๋อ ซื้อออนไลน์ใช่ไหม
ซื้อออนไลน์เลย
แล้วแล้ว แล้วพี่ดูรถจากไหนในรีวิวเหรอในคลิปเหรอ
ในคลิปแรกที่เฮียเขานั่น
ในคลิป อ๋อในคลิปแรกใช่ไหม
เชื่อใจเฮียเชื่อใจเฮีย
ครับเชื่อใจเฮีย
เออ
กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสอง
เฮ้
เย้
ถ้าถ้าเฮียหลอกก็ซวยแค่นั้นเองจบ
ไอ้นี่หรอกเดี๋ยวเราไปคืน
อ่านะใจถึงหน่อยนะเฮีย
เออ อ่าก็ แล้วแล้วก็คือดูออนไลน์แล้วเป็นไงในคลิปกับตัวจริงครับต่างกันไหมครับ
ก็ไม่ต่างกันเป๊ะเลยเหมือนกันครับ
เหมือนกัน ตรงตามตรงปก
รถสวยรถสวยโอเค
รถสวยครับ
ถูกใจเลยนะครับ
ครับ
อ่ารถสวย
อันนี้ก็ ซื้อสดใช่ไหมครับ
ซื้อสด
เออเออพี่เกิดก็ทำการโอนพี่เคิร์กก็ทำการโอนเงิน
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็
โอน โอนเรียบร้อยครับ
แล้วก็มาส่งรถนะฮะ
ครับ
นี่ก็ซื้อรถออนไลน์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่เห็นรถตัวจริงเลยนะครับ
ครับ ครับ
ไงก็ขอบขอบคุณพี่เคิร์กนะครับแล้วก็ครอบครัวนะที่ไว้วางใจทีมงานรถบ้านคุณชาวลิตนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ ส่งมอบรถคันนี้ดีๆให้พี่เคิร์กไปดูแลช่วยกันดูแลนะพี่แล้วก็
ครับ ครับขอบคุณมากครับเฮีย
ช่วยกันหาเงินหาทองครับ
ครับ
และก็ขอ
ไม่หาทองแล้วหาเที่ยวอย่างเดียวแล้วทีนี้
หาเที่ยว รถสไตล์โฟร์วิวเงี้ย
ครับ
ไงก็ขอขอบคุณมากนะครับขอให้พี่เคิร์กแล้วก็ครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับร่าง
ครับ
ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ